สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ ของบทที่ หนึ่ง และเป็นคลิปสุดท้ายของบทที่ หนึ่ง ด้วยนะครับเป็น จะเป็นคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับวิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับ วิธีทางวิทยาศาสตร์ก็คือจะเป็นการเกี่ยวกับว่า เมื่อนักเรียนทำการปฏิบัติการทางเคมีแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการวางแผนการทดลองนะครับ การทำการทดลองแล้วก็การบันทึกข้อมูล และการสรุปผลและวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ รวมถึงการนำเสนอข้อมูลนะครับ และการเขียนรายงานที่ถูกต้องตรงเนี้ยจะต้องอาศัยอะไรบ้างก็คือต้องอาศัย หนึ่ง ในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ สอง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และ สาม ในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์ตรงนี้ เราจะมาเรียนรู้กันว่าวิธีทางวิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับ มาดูส่วนแรกเลยครับ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ scientific method ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการทางการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เขาที่มีแบบแผนขั้นตอนชัดเจนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของแบบแผนขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับ ในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมนะครับ เริ่มต้นนะครับ จะเริ่มต้นจากการสังเกตนะครับ การสังเกตก็คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าของร่างกายเรานะครับ ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งคือการมองเห็นนะครับ ก็คือการใช้ตานะครับ สอง การฟังเสียงก็คือใช้หูในการสัมผัสนะครับ สาม การได้กลิ่นคือใช้จมูกนะครับ สี่ การรับรสคือการใช้ลิ้นเราสัมผัสรสนะครับ ห้า คือการสัมผัสก็คือใช้ผิวหนังหรือร่างกายเราในการสัมผัสกับ การสังเกตตรงนี้นะครับ การสังเกตที่อันตรายที่สุดคือการรับรู้รสนะครับ คือสารเคมีหรือสิ่งต่างๆที่เราทำการรับรู้รสเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างกายเราโดยตรง ซึ่งอาจจะส่งผลถึงอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าสมบัติของสารนั้นน่ะเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะเกิดพิษหรือไม่เกิดพิษอะไรแบบนี้ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็อย่าใช้การรับรสนะครับ ให้เราใช้ลักษณะของทักษะกระบวนการประสาทสัมผัสอื่นๆแทนนะครับ การรับรสจะเป็น ประสาทสัมผัสที่เขาจะนิยมใช้เป็นระดับท้ายๆเลยนะครับ ต่อมาครับพอเราสังเกตได้เราก็ต้องมีการตั้งสมมติฐาน การตั้งสมมติฐานคืออะไรก็คือการคาดคะเนคำตอบไว้ล่วงหน้า นะครับ การคาดคะเนคำตอบไว้ล่วงหน้าตรงเนี้ยนะครับ เราจะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเหตุและผลที่เราแสดงมันนั้นน่ะมีอะไรที่ทำให้เราเชื่ออย่างนั้นนะครับ หรือเราอาจจะมีการเขียนเป็นลักษณะของตัวแปรต้นคืออะไรและผลที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปรตามนั้นน่ะคืออะไรบ้างนะครับ พอเรามีการกำหนดสมมติฐานแล้ว สิ่งต่อมาคือเราจะต้องมีการทดสอบสมมติฐานที่เกิดขึ้นนะครับ การสมการทดสอบสมมติฐานที่ที่เกิดขึ้น อาจจะมีการศึกษาข้อมูลค้นคว้าข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ จนมั่นใจว่า การค้นคว้านั้นเราถูกต้อง หรืออีกวิธีหนึ่งคือที่เราจะทำให้เห็นผลได้ชัดเจนที่สุดคือการออกแบบการทดลอง และทำการทดลองควบคุมปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะส่งผลถึงสมมติฐานของเราได้ นะครับ และการทดลองที่เราทำนั้นจะต้องมีความชัดเจน นะครับ พอเราทดสอบสมมติฐานได้เสร็จนะครับ สิ่งที่ทำควบคู่กับการทดสอบสมมติฐานคือการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ พอเราเก็บรวบรวมข้อมูลได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องทำการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งบางที่เขาจะแตกการรวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ออกจากกันนะครับ พอทีนี้พอเราวิเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลได้เสร็จปุ๊บ เราต้องทำการสรุปผลของข้อมูลตรงนั้นว่าข้ออ่า ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับ มีการสรุปออกมาแล้วนะครับ ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการตรวจสอบสมมติฐานเนี่ยนะครับ มีความชัดเจนอย่างไรนะครับ มีความเหมือนหรือต่างจากสมมติฐานเดิมที่มีก่อนหน้านี้อย่างไรบ้างหรืออาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับกฎเกณฑ์ต่างๆที่เราศึกษามานะครับ และก็อย่าลืมว่าเราต้องมีการอธิบายต่อด้วยว่าสิ่งที่เหมือนหรือสิ่งที่ต่างนั้นน่ะเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้คือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับอาจจะไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาในเรื่องของการเขียนรายงาน ตรงนี้ก็จะสำคัญนะครับ การเขียนรายงานที่ดีนะครับ หัวข้อที่ควรเขียนนะครับ ก็จะมีอยู่ เจ็ด หัวข้อนี้นะครับ คือ หนึ่ง แน่นอนครับ ชื่อการทดลองว่าเป็นการทดลองเรื่องอะไรนะครับ จุดประสงค์ในการทดลองนะครับ เขาจะได้ดูว่าสิ่งที่เราทดลองนั้นตรงตามจุดประสงค์ไหมนะครับ สมมติฐานและการกำหนดตัวแปรนะครับ อย่างที่บอกพอเราตั้งสมมติฐานได้ สิ่งที่เวลาเขาอ่านสมมติฐานปุ๊บ ตามมาก็คือเขาสามารถมองเห็นได้เลยว่าตัวแปรที่หนูที่นักเรียนใช้นั้นนะถูกต้องไหมนะครับ อุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ในการทดลองเนี่ยมีอะไรบ้าง วิธีการทดลองทดลองอย่างไรนะครับ ผลที่เกิดขึ้น ผลการการทดลองเวลาเราเขียนรายงาน ส่วนใหญ่จะเขียนอยู่ในรูปของตารางนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย จะไม่นิยมเขียนเป็นลักษณะของข้อความบรรยายนะครับ เขียนเป็นตารางให้เห็นความชัดเจน ว่าอย่างเช่น ก่อนการทดลองหลังการทดลองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็พอเรามีผลการทดลองก็คือสุดท้ายเราก็มานั่งอภิปรายและสรุปผลการทดลองที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าอย่างที่บอกครับก็คือพอเราสรุปผลเนี่ยเราจะสรุปผลว่ามีความสอดคล้องหรือแตกต่างจากสมมติฐานเดิมอย่างไรนะครับ พอสิ่งต่างๆเหล่านี้ถามว่าเราจำเป็นจะต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือในเรื่องของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถและความชำนาญในการคิดเพื่อหาความรู้และแก้ไขปัญหานะครับ เดิม ทางสสวทมีการกำหนดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไว้ทั้งหมด สิบสาม ทักษะนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับจะมีทักษะที่ สิบสี่ ขึ้นมาก็คือทักษะของการสร้างแบบจำลองนะครับ เพื่อเป็นการที่ทำให้เห็นว่าสิ่งต่างๆที่หนูทำการศึกษามาแล้วเนี่ยมีแบบจำลองเป็นอย่าง อะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่าแบบจำลองเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องจำลองขนาดใหญ่ให้มาเล็กลงนะครับ อาจจะมีลักษณะของการที่จำลองสิ่งเล็กๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทักษะตรงนี้จะเป็นทักษะขั้นสูงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเวลาที่เราเรียนรู้มาแล้วที่นักเรียนเรียนรู้มาแล้วว่าทักษะทางทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือทักษะ เบื้องต้นกับทักษะขั้นสูงตรงนั้นนะครับ นักเรียนสามารถไปทบทวนรายละเอียดตรงต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ พอนักเรียนมีกระบวนการทางวิธีทางวิทยาศาสตร์แล้วมีทักษะกระบวนการแล้ว สิ่งสำคัญที่ไม่แพ้สองอย่างที่พูดมาขั้นต้นคือในเรื่องของจิตวิทยาศาสตร์นะครับ จิตวิทยาศาสตร์จิตวิทยาศาสตร์จะเป็นลักษณะของการแสดงถึงความรู้สึกนึกคิดนะครับ พฤติกรรมและลักษณะนิสัยนะครับ ที่เป็นผลมาจากการเรียนรู้หรือประสบการณ์เดิมนะครับทำให้มีผลต่อการตัดสินใจได้นะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นในบทนี้นะครับ ในบทที่หนึ่งนี้ก็จะจบลงประมาณนี้ เราจะพบกันในบทที่สองคือในเรื่องของ อะตอมและสมบัติของธาตุตามตารางธาตุ นะครับ นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในบทที่สอง อะตอมและสมบัติของธาตุตามตารางธาตุครับ สวัสดีครับ